อันนี้คือลูกต่อที่ว่า แบ่งกับบาบี้แล้วคนละครึ่งนะครับผม คนละ2 โล <laughs> เยอะเลยเพียบเลยนะครับผม ก็แช่ตู้เย็นไว้เมื่อคืนกลับถึงบ้านก็กว่าจะแก้ลูกต่อเสร็จก็ประมาณ เกือบ4 ทุ่มเลยนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ทำกินกันเมื่อคืน ก็เลยแบ่งกันนะคนละครึ่งแล้วก็บาปีก็รีบ <laughs> ไปกินดูวัวชนด้วยของใหญ่ไม่วัวครับพอตีเรื่องว่า เดี๋ยวแบ่งทำเป็นสองเมนูนะครับผม เมนูหนึ่งเมนูหลักๆที่ว่าผมเคยทำประจำก็คือ ลูกต่อผัดพริกไทยดำนะครับผมอันนั้นก็ <laughs> ทำไล่กันนะ ซึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนบ้าง นะครับผม แต่ว่าจะทำ เมนู ลูกต่อผัดกะทินะครับผมกะทิวุ้นเส้น นะครับผมที่ว่าโลกมา เคยทำให้กินหนึ่งคลิปนะครับผม ก็อยากจะทำไว้อีกสักวิดีโอหนึ่งให้เป็นเรื่องเป็นเล่าเป็น เมนู เฉพาะการทำ ลูกต่อผัดกะทิ เฉพาะเรื่องเลยนะครับผมนะ โอเค แบ่งมาแล้ว ประมาณ2 ลูกได้นะครับผม โอเคลงมือทำกันเลย ลูกต่ออีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเอามาผัดน้ำมันเฉยๆให้พอสุกหรือว่าอาจจะลวกก็ได้นึ่งก็ได้นะครับผมเพื่อนำเอาไปยำ มะม่วงนะครับผม ทำอีกสักเมนูนึงนะครับผม ก็น่าอร่อยเหมือนเดิมผมอ่ะ โอเคครับน้ำมันร้อนแล้ว อันนี้เก็บผัดไอ้ซุปเฉยๆนะครับผมไม่ได้ปรุงอะไร จะไปปรุงตอนยำนะครับผมจะใส่เครื่องปรุงอะไรยังไง ก็รอ ติดตามรับชมนะครับ ตัวใหญ่ๆลูกต่อของ หลังต่อโพลง ของหากินยากนานๆได้กินสักครั้งนานๆเจอสักครั้ง ลูกต่อนี่ทำเมนูแบบไหนก็กินอร่อยนะครับผม นี่ ผัดให้สุกแบบนี้ใส่เกลือ เฉยๆก็อร่อยเลยนะครับผมหรือว่า อาจจะผัด กระเทียมพริกไทยเหมือนที่ผมเคยผัดเคยทำแบบนั้นก็ สุดยอดอยู่เลยนะครับผมเป็นเมนู หลักเป็นเมนูประจำของผมเลย แล้วก็เป็น เมนูหลักของภาคใต้นะครับผมลูกต่อหรือว่าลูกด้วง ผัดกระเทียมพริกไทยดำ มาดูเครื่องปรุงในการยำนะครับผม ก็มี หัวหอมแดง พริกขี้หนูสด ตะไคร้แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับผม แล้วก็ มะม่วง มะม่วงจอยหรือมะม่วงจับก็ไม่รู้นี่ <laughs> น้ำปลา ผงชูรสนะครับผม น้ำตาลกันไหมคุณอานนท์
น้ำตาลไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ
น้ำตาลไม่ต้องใช้เลยโอเค ลงมือยำกันเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ ใส่หมดเลยว่าต้นหอมเราชอบกิน <laughs> เฮ้ยฟานกันนี่ <laughs> โอเค แล้วก็มะม่วงนะครับผม อันนี้ที่ดูว่าสีเหลืองๆมันเปรี้ยวนะครับผม อันนี้เป็นมะม่วงเบา ถึงเนื้อเหลืองแล้วมันก็เปรี้ยว นะครับผม คือเอามะม่วงเปรี้ยวนะครับผม มะม่วงพันธุ์อะไรก็ได้ อื้อหือ เปรี้ยวจริงลูกม่วงนี่ เหนื่อยเลยนี่ จิ้มลูกม่วงเปล่าก่อน โอเค ใส่น้ำปลา มือสั่นๆ นะคิดแต่ว่าขึ้นกล้อง <laughs> ถนัดซ้ายกันเป็นพี่น้องเออ นะครับผม แหมเอ้ย ทำกับข้าวที่ทำงานกัน ถนัดซ้ายนะ ไม่รู้ทำพรือกัน ถนัดซ้าย อันนั้นผงชูรสนะ โอเค ใส่ผงชูรส นะครับผม ใส่อีกหรอยอีก ใส่มากหรอยมาก เขาว่า จริงไหม อ่ะ
จริง
จริง <laughs> ใส่แต่ครึ่งปุกว่ากันนั่น <coughs> อ่ะ ชิมเลยก่อนนะ ให้คนทำชิมเลยก่อนว่าผ่านแล้วไหม หิวข้าวแล้วกัน ว่าพรือมั่ง ผ่านไหม
อร่อยครับ อร่อยครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
พอดีเลยใช่ไหม
พอดีแล้ว
โอเค มากินข้าวด้วยกันครับผม ทุกๆ คนนะ ยำลูกต่อ โดยหลวงนนท์นะครับผม สองจาน แล้วก็ ผัดต่างอุ่น ฝีมือหลวงนะ สองจานกันนะครับผม มากินด้วยกัน เอา ลงมือกันเลย พอกันไหมทุกคน นะครับผม อันนี้พ่อผมนะครับ คุณพ่อเนียน นี่คุณแม่คุย แล้วก็พี่หลวงนนท์ <laughs> พร้อมหน้าพร้อมตาสักนิด วันนี้ก็ เรียกเชิญมาให้ได้กินกันทุกคนนะครับผม ลูกต่อนานๆ ได้กินกันสักทีนึง เป็นทีแม่ไปไหน
หนุนไป
เอาน้ำปลาเหรอแม่ไม่เค็มเหรอเอาพอถึงมาพอยำมาเลยนะ
ตึง
ยำมาเลย ไปชิมยำก่อนดีเอาสลับจานมั้งนะ ถึงไหม เอานะเอื้อมมามั้ง ลองชิมเลยพัดลูกต่อต่างวุ้น ร้อยมากเลยพอชิมเลยพออันนี้เมนูนี้ เขานิยมกินกันที่พัทลุง ร้อยเลยพอยังมาลีนะเมกาไม่ถึงหรอนี่มาทานนี้ก็ได้วางเลย กินข้าวด้วยกันครับผมทุกคน
เดี๋ยวโย
บ้านกันมือนะ
รอ
ยำลูกต่อ ร้อยไหมพอ ร้อยนะ ร้อยเลย ลูกต่อกี่ร้อยมันน่ากิน พออิ่มแล้วเหรอ
เอ็ม นักเรื่อง
ปลาเป็ดเนื้อหมู อันนี้ค่ายไม่ออกเลยนะ คอยตัวคำมาแล้ว เอาอันนี้ก่อน
มันลูกดอกนี่
มันนะแน่นนะ
ตึงใจ
อือหือ
มัน
เรียนมันก็ดีนะ
แต่ว่าที่ย่ำเนี่ยไม่เลี้ยนกิน นะ น่ากินไม่เลี่ยนไม่มัน
มานี่ ว่าร้อยกันนี่เกี่ยวว่าต้องมาอันตัดเต็มดู
เป็นอยู่ใช่ไหมก็ต่างคนกี่ร้อย
ร้อยนะ
อันน่าไหวเกลม